ช่วงนี้ก็บ่มีคลิปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ช่วยเบิ่งคลิปเฮาให้มันจบให้แหน่เด้อเนาะ อยู่แต่ในครัว อยู่แต่ในบ้านนี่นะ บ่ได้ไปไสเนาะ ขอบคุณล่วงหน้าที่เบิ่งจบคลิป สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮงยามตอนแลงพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อน สภาพหากะตื่นนอน อยู่ในครัว สิมาถ่าเบิ่งอีหมีเฮ็ดกับข้าว จักนางสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ ไปชมได้เลย นางเฮ็ดหยังเนาะ พิงลิง หือ คือเห็นแต่สากกะเบือ นางสิเอาสากกะเบือให้กูกินติ หือ พุงนางก็สิประมาณนั้นพี่น้อง
ใส่เสื้อไซส์ S พี่น้อง ไซส์ S
อย่าไปโฟกัสเว็บไซต์นางโป๊เด้อพี่น้องเด้อ เฮาซื้อมาแต่ไสก็เฮ้ย
ตลาดหยังวะ โรงเกลือ โรงเกลือ
เออ โรงเกลือปทุมธานี
สบายดีพี่น้อง เห็นมันถืกดี โตละเท่าไหร่วะ
79
79 บาท มันสามารถยืดได้แบบ คน 80 90 100 กิโลก็ใส่ได้ มันแบบเป็นเสื้อยืดหยุ่นนะ
สาวจ่อยบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นางส่งข้อความเสียงมาบอก นางไปตัดไม้สิเฮ็ดฮั้วอ้อมเฮือน งัวเข้าเฮือนว่าซั่น ส่งเมสเซนเจอร์มาบอกแต่เมื่อคืน เจ๊อำมาลากากีกะเมือแล้ว
มาแวบเดียวแล้วก็เมือพี่น้องเอ้ย
นางเอาอิหยังแหน่มาให้นะเฮ้ย อันนั้นก็สิเป็นแนวปวดขา โอ้ย บ่แม่น แนวแซ่บ
อันนี้เป็นโรคเกาต์พี่น้อง ไก่นี่ก็เป็นไก่บ้าน เอามาจากนาบ่าวหมีเองพี่น้อง เอามาไก่คั่วเอง เฮ็ดเอง สับเอง แกงเอง กินเอง
เจ๊อำมาลากากีได้หมากงอแง้วมาบ่ นึ่งเลยเฮ้ย
ก็ดอกแคก็ส้มหมู
โอเค ส้มหมู
อันนี้เราสิต้มแล้วเราสิแกง คือบ่ต้มเอาเป็นหยัง
แกงเอา อะไรเฮ้ย เราให้แกงใส่หมากหุ่งเด้
ตอนนั้นแล้ว
ใช่
บ่ได้ก็แกงใส่หมากหุ่ง คือบ่ต้มโลด ต้มจ้ำแจ่วโลด
บ่ แกงเขาแล้ว เจ้าแกงมื้อนั้นมันแซ่บได้เฮ้ย เสี่ยว
อย่ามาย่องกินของข้อย
เจ้าแกงมื้อนั้นน่ะแซ่บแซ่บ
ตอแหลพี่น้องเอ้ย บัดเบื้องหลังพอบ่แซ่บ
เบื้องหลังอีหยัง มึงใส่หยังแน่บ่ <laughs> มึงใส่หยังแน่ซะบ่เป็นตาสิแตกแท้ติ <laughs> เบื้องหลังพี่น้อง หลายคนก็สิ เห็นหลายคนอยู่มาเม้นว่า คือบ่ซอยกัน คือบ่ซอยบ่าวหมีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อาจสิบ่เข้าใจบ่ หรือจั่งใดก็บ่ฮู้ บ่เข้าใจหั้นแหละ เขาเจ้าถึงว่า เอ้ย บ่ฮู้หั้นแหละ บ่แม่นบ่เข้าใจ เขาเจ้าบ่ฮู้ เขาเจ้าก็ถามหาผู้นั้นผู้นี้ แม่ย่าแม่ญิงในเฮือนน่ะ คือจั่งว่าหลายคนอยู่ คือบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ว่าซั่นนา พี่น้องเอ๋ย อันนี้กะเนาะ เดี๋ยวเฮาอธิบายไป เพราะว่าเฮาด่าได้นี่ <laughs> เดี๋ยวอธิบาย เพราะว่าด่าอีกได้นี่นะ อันนี้ <laughs> เบิ่งคลิปพี่น้อง เบิ่งให้มันม่วนๆ โฟกัสไปที่จุดอื่นพี่น้องเอ้ย อย่าไปแบบ อย่าไปจริงจังกับมันให้มันมาก อย่าไปอินเกิน เดี๋ยวมันสิเครียดเนาะ อีหลี อย่าไปจริงจัง อย่าไปอินเกิน <coughs> คันอินเกินแล้วมันสิเครียด โฟกัสไปที่บรรยากาศ แล้วก็เบิ่งบ่าวหมีพุ้นเฮ็ดกับข้าวเนาะ
แล้วคือบ่แกงใส่หมาก
จั่งซี้ หมากอีหยังนี่ เออ ก็ได้คือกันนั่นแหละ
ได้ มันก็
ปอกโลด
รสชาติเดียวกัน บ่ว่าสิเป็นหมากฮุ่ง หมากน้ำเต้า หมากอัน
หมากข้อยสร้างบ่เนี่ย
หมากฟักนะ
หมากหยังใส่เนี่ย
หมากน้ำเต้าเหรอ น้ำเต้ายาว มันสิมี อ่ะ กลุ่มยาว
ตัดมาที่เรื่องนี้ก่อน เออ พี่น้องเอ้ย โฟกัสเบิ่งบ่าวหมีเฮ็ดกับข้าวซะพี่น้อง บ่ต้องไป
แกงใส่นี่แทนเป็นหยัง
เออ ใส่นี่แหละเฮ้ย
ก็สิว่าอีกสิแล้วไปแกงใส่หมากหุ่ง
มีหมากอันนี้เห็นกะขากหลาย ของมันบ่มีหมากอันนี้
ลองแกงใส่หมากหุ่งว่ะ เอาตัวมันอ่อน แกงใส่ได้
เฮาสิบอกคนที่บ่ฮู้เนาะ คนที่เหลือนะคือ
บ่ต้องเว้า
แค่นั้นแหละ
คือซอยกันกะบางเวลาบางโอกาสพี่น้อง เวลายากกะคือแบ่งหน้าที่ไผหน้าที่มัน เวลายากช่วงตอนเที่ยงสิกะหลายคนเฮ็ดซอยกัน เวลาย่านบ่ทันจังซี้ คือจัง
สิสบายแน่แต่ยามมื้อแลง
ยามมื้อแลงกะบ่ได้รีบบ่ได้ฟ้าว เมนูเดียว
บ่ได้เร่ง
ต้มแล้วก็จบ ถ้าช่วงเที่ยงนะ ถ้าแขกคนหลาย สิเฮ็ดหลายเมนูก็ซ่อยกันเฮ็ด
บ่เฮ้ย เครื่องในไก่โตเห็นอยู่
นี่ค่ะะ
ที่เฮาซื้อมามื้อนั้นน่
จะได้บ่ได้เบิ่งในตู้ คือว่ายังอยู่นะ เฮาบ่ทันได้กิน
แกงกันบ่เข้ากันเนาะ
มาอันนี้นะ
เอาไว้นึ่ง เบิ่ง สิถามอีแม่ก่อน แม่
เอาไว้นึ่งซะอันนี้
คุณแม่ คุณแม่จ๋า แม่ แกงหมากอันนี้ใส่น่ะได้อยู่นี่ อีแม่บ่เคยเฮ้ย
มันหมากฟักบ่แม่ หมากหยัง
หมากฟักบ่แม่นติแม่
บ่แม่นได้
บ่แม่น
หมากน้ำเต้า
โคยช้าง
ว่าแล้วหมากโคยช้าง
หมากหุ่งนะมาพานใส่
ฉันว่าแล้ว
บ่ใส่หลายเฮ้ย ใส่พอดีงาม ใส่ปลาแดกเด้อ
จบ
มื้อนั้นมันอยากจางปลาแดก
กูผิด
ต้มหมากหุ่งเปื่อย กูจั่งเอาไก่ลง
คนที่เหลือนั่นบ่ เดี๋ยวก็ว่า โอ๊ย บ่เว้าดอก เบิ่งอีหมีเฮ็ดกับข้าวดีกว่า
สรุปแล้วอันจะนึ่ง
โคยช้าง
เขาเอิ้นว่าหมากโคยช้าง
บ่ ข้อยเว้าขึ้นมาซื่อๆ ได้ เพราะว่าข้อยเห็นมันคือโคยช้าง ข้อยบ่ได้ฮู้ว่าชื่อมันนะ ข้อยว่าหมากน้ำผู้ใด
มันก็อันเดียวกัน
ข้อยว่าหมากฟัก
บ้านเฮาอะนะ
ข้อยว่าหมากฟักผู้ใด ข้อยว่า
หมากน้ำหรือหมาก
ใช่เหรอ
หมากน้ำ หมากน้ำเต้า เห็นบ่ มันมีปุ่ม มีหลายรูปแบบซุมื้อนี้
อีหลีบ่ อันนี้โคยช้าง
หมากงูเงี้ยวก็มี
หมากหุ่งโลดเฮ้ย จบ ถ้างั้นไม่จบแน่
มาแล้วแม่ แกงใส่หมากหุ่งมันคล้ายๆ กับอันแกงใส่หมากฟัก อันนี้มันก็แกง
คนที่เหลือน่ะบ่ สิเว้าซะ คนที่เหลือน่ะนั่งเฝ้าอีพ่ออยู่ คอยปัดคอยวี คอยอุ้มลุกอุ้มนอน เวลาลาวอยากกินน้ำ หรือว่าเวลาลาวอยากนั่ง เวลาลาวปวดเยี่ยวสิก็ต้องอุ้มลาว ให้เฮาเนาะ ตามที่เฮาเว้าหั่นล่ะ คนที่บ่ฮู้กะ แล้วเพิ่นสิว่ามาจิกหัวใส่แต่อีหมี ใส่แต่บ่าวหมี เบิ่งม่วนๆ พี่น้องเอ้ย โฟกัสไปที่เนื้อเรื่องเนาะ อย่าไปจับว่า เออ ผู้นั้นบ่เฮ็ด เออ ผู้นี้บ่เฮ็ด ซุมเจ้าเครียดเด้ คันไปจับผิดแบบนั้นนะ เบิ่งคลิปมันก็เป็นการแบบกดดันตัวเองเด้บัดนี้ บ่ม่วนเด้บัดนี้ อีหลี บ่ อธิบายไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นด่าเด้นี่เนาะ แล้วเพิ่นสิว่าอธิบายแบบ เพิ่นสิคิดว่าเฮาด่า ไม่ใช่นะ เฮาบ่ได้เป็นบ้าหมากไม้ปานนั้นใด จั่งสิมาด่าคนไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ 9 นาทีแล้วยังบ่ได้ลงหม้ออยู่ พี่น้องไม่ต้องกินละแกงไก่นะ กินกันก่อนดีกว่าค่ะ
ใส่น้ำ เมื่อกี้น้ำมันเดือดแล้วใส่น้ำบัด
เอาหมากหุ่งลงไป
ใส่หมากหุ่งลงก่อน หมากหุ่งก็กว่าสิเปื่อยก็เหิงเติบพี่น้องเอ้ย
ประมาณ 10 กว่านาที
เดี๋ยวมันผดก็สิเอาไก่ลงเลย เพราะว่าไก่เฮามันเป็นไก่ยังน้อยอยู่ มันบ่แม่นไก่เฒ่า มันบ่หยาบ มันสุกก็กินได้เนาะ เป็นไก่บ้านนี่แหละ ไก่เฮาก็เป็นไก่ผู้ กำลังเป็นหนุ่มนะ
เป็นไก่เถิกนะพี่น้อง มีหำ ตะเว็นสิตกดินเลยพี่น้องเอ้ย บ่อนผูกงัว หึ เป็ดน้อยไผ เป็ดน้อยเฮาบ่จักวะ เป็ดน้อยได้ลูกก็จนบ่มีเวลาไปปลง บ่มีเวลาให้อาหารมันซ้ำ มันยากพี่น้องเอ้ย
ใส่หมากไอ้หุ่งลงไปก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
ตามด้วยไก่
ไก่ตัวหนึ่งก็ประมาณโลกว่า แกงเบิดโต โอ้ย พริกพี่น้องเอ้ย
แนมไปไปเห็นเป็ดน้อยแล่น ไปเบิ่ง เห็นเป็ดตัวเอง
ไปเกือ เอ้า เป็ดผู้ใด บ่ได้คิดว่าเป็ดเจ้าของ หมากหุ่งนี่มันก็นานสุกอยู่ พอดีเฮาสิให้หมากหุ่งสุกพร้อมกันกับไก่พี่น้อง ใส่หมากหุ่งลงไปก่อน ใส่ส้มมะขามแล้วก็ตำพริกใส่หัวสิงไค
น้ำปลาแดกลงโลดเลยอะ แบบเร่งด่วนโลด
แต่แค่เฮาบ่เอามันเปื่อยปานนั้นเนาะ มันสุกแล้วก็สิปรุง
เหือนะเสร็จ
อันนี้คือน้ำปลาร้าลวกเรียบร้อย ท่านแม่บอกว่าใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ หน่อย มันจะได้นัวๆ ว่าซั่นว่า จัดให้
แล้วก็ใส่น้ำเยอะๆ มันจะได้ซด ซด ซด เอ้า เจ้อัมรากากีบ่ตามมากินแกงไก่เนาะมื้อนี้เนาะ
นางมีธุระ นางก็ยาก นางบอกว่าต่อไปก็อาจสิได้มาเฉพาะกลางเว็น กลางคืนอาจสิบ่ได้มานอนว่าซั่นว่า นางบอกว่านาง
บ่เป็นหยัง
เมือแล้วก็เป็นเมื่อย จักนางเป็นหยังวะ
เอ้า
เป็นเมื่อยนะ นางแพ้ อันนี้คือรสดีพี่น้องเอ้ย อุ้ย หลายโพดบ่จัก รสดี ใส่น้ำปลาแดกแล้วก็ใส่รสดี
ใส่รสดีแล้วก็
รสดีกับผงนัว
จั่ว
พอ
เบื่อ
เดี๋ยวกระดูกสิพุ้นพี่น้องเอ้ย
ต้องถามหม้อฟดจักคราวพี่น้อง
แต่ว่าเฮาก็รอแค่หม้อฟดแล้วก็หมากหุ่งก็สุก ไก่สุกก็คือปรุงได้เรียบร้อยก็ตามด้วยผักอีตู่ แมงลักนั่นเองเนาะ
แล้วพี่น้อง แล้วพี่น้องเอ้ย ป้องปาย
ใส่ผักอีตู่ลงนำหลัง ผักอีตู่หรือว่าต้นหอมพวกนี้ต้องใส่นำหลังนะพี่น้อง ปรุงจั่งใส่ มันบ่ได้ยาก
แซ่บอยู่นี่ แซ่บอยู่
ระดับนี้แล้ว มีทั้งเครื่องใน ตับไตไส้พุง มีหมดครบพี่น้องเอ้ย แกงไก่ใส่หมากหุ่ง บ่แม่นหมากฟักเด้อพี่น้อง หมากหุ่ง แต่รสชาตินี่แซ่บแน่นอน
ชิมดูเฮ้ย
แซ่บ บ่ต้องชิม
ส้มๆ หน่อยๆ บ่
เพราะเฮาใส่ส้มมะขามหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ใบ
แซ่บบ่ นี่นี่ มีบ่ น่ารักที่สุด เป็นไง
เอาข้าวเหนียวมา
เอา มึง
ตักกินผู้เดียวได้เนี่ย
หยุด
พี่
ไม่ต้องกิน
พี่น้องเอ้ย แกงไก่ใส่หมากหุ่งพี่น้อง
ขอบคุณหลายผู้หลายคนที่ติดตาม ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน
มากินนำกันเด้อ
ที่เข้ามาเบิ่ง มากินข้าวแลงกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แกงไก่ เมนูเดียวมื้อนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งจบคลิป
บ่ต้องปรุงเพิ่ม
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สบายดี